เหี้ย
ป้อนป้อนนมเด็ก นอนนะเด็กๆโอ้
ตายตายในน้ำ
แต่ปืนน่ะเหน็บเอวอยู่ ตอนนี้เจเจขึ้นแก๊งอยู่ใช่ไหม โดดลงน้ำไปแล้ว เอาเอ้ยปะน่ะ
เจค่ะเป็นดิวค่ะ
ลงน้ำมัน
ลงผมลองแล้ววันนี้อาวุธหายอีกแล้วเลิกเล่นละ อาวุธหายไม่พอเปลี่ยนสีสูตรด้วย
อาวุธหายทำไม
เอ่อไปตีกับฮาเลมครับแล้วเขาจะเอาหัวแกงกับรองแกงของหาย
แต่จริงๆอ่ะถ้าถามว่าถ้าจะ
แล้วก็เปลี่ยนสีสูตรลง
สตอรี่ก็น่าจะซื้อแค่ซื้อมีดทำมีด
เฮ้ยคนนี้ก็ซนจังเลย
ก็ได้นะ เอา
เขาไม่เปลี่ยนสีสูตรอ่ะลุง
แต่วันนี้มันไม่ทันแล้ว
สีชมพูลุงไปแล้วเท่มาก
เขาเขาเขาเรียกว่ารถเป็นเครื่องบิน
เหลืองดิ
บินลงน้ำ
เหลือง
ไม่ไม่ผมเอาชมพูไปแล้วลุงส่งไปแล้ว
ส้มส้ม
ส่งชมพูไปแล้วลุงจากสีกลมอ่ะออกดำๆอ่ะเป็นสีชมพูเลย
ไม่ตอนแรกว่าจะกระชับมิตรอ่ะมันไม่
พี่แบบแกงอะไรลุง
เอาไหมละมัน
อะไรอะไรนะ
บอกวันนี้มันมันไม่ทันแล้วมันดึกแล้ว
งั้นไป
ชุดก็ยังไม่ได้ลงเลย
ไปด้วยลงไปด้วยไปด้วย
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กระชับมิตร
พรุ่งนี้
กระชับมิตรอะไรลุงแฟม
กระชับมิตรกับแฟนทอมเอาไม่
แก๊งเลย
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
บอกบอกไอชาไว้แล้วว่าว่าเดี๋ยวบอกมันก็บอกโทรบอกกิ้งเดียวได้เลยเดี๋ยวจัดให้เฮียแค่นั้น
จี
งานเดี๋ยว
ไม่คือคือลุงไปคุยกับบัวลอยว่าเออตอนขึ้นแก๊งอ่ะไม่ต้องห่วงพวกลุงเพราะว่าลูกลุงเล่นแบบปลด limit ทุกคนเลยทุกคุยกันแล้วทุกคนแบบก็โอเคเรื่องปลด limit เลย มันก็บอกว่าเออไหวหรือเปล่าถ้าไหวก็พวกผมไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยบอกเออไม่มีปัญหาแต่ว่าแก๊งที่จะมาเล่นกับเราต้องยอมรับข้อตกลงแบบปลด limit ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้นะ ไม่งั้นเราก็ไม่เล่น
เราไม่เซ็นนี่มีคือมีอะไรบ้างวะ
ตายไม่กดเคสไง ไม่มีปั๊มยาตายไม่กดเคส
ไม่แต่ถ้าในกรณี
วอลปั๊มยาไม่ได้เหรอลุง
หมอ
ไม่
หมอตำรวจไม่ครบอ่ะ
เอ่อหมอหนึ่งก็อุ้มเลย หมอหนึ่งก็เอ๋อได้เลยถ้าจะอุ้มเอ๋อ
โหลครับคุณนาซ่า
แค่หมอ
ใช่ใช่
ครับ
ตำรวจไม่ตามหมอไม่ตาม
อะไรนะ
ถ้าถ้าสมมติจะช่วยเพื่อนใช่ป่ะเออก็ต้องอุ้มแบบไปส่งโรงพยาบาลอ่ะบิว ใช่บัมรถได้ขับรถชนคนได้
ไม่แล้วยังงงอยู่ที่ว่าถ้าสมมุติว่าโดนอุ้มเมื่อไหร่ก็คือจบเลยเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยเราช่วย
ก็ใช่ไง
สับตัวได้เลยลุงถ้าไม่มีถุงห่ออย่างเงี้ยที่ มันต้องมีถุงห่อนะจริงๆอะความจริงอะถ้าจะเล่นอุ้มกันได้จริงๆอะ
มันก็ไม่ต้องขนาดนั้น
ลุงจะเล่นอุ้มเลยเหรอ
ใช่
อุ้มกับแก๊งไหนอะ
ไม่ก็ทุกแก๊งนั่นแหละที่จะเล่นอะ
ผมว่าหมอหนึ่งมันไม่น่าจะมีใครตกลงหรอก
ก็เห็นหิว
และอีกอย่างลุง
แต่ละคนกันแบบ
บางแก๊งมันอาจจะไม่แฟร์กับเราก็ได้ มันอาจจะบอกเราว่าไม่กดแต่มันกดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาดิอยู่ที่ใจมึงอะ
ใช่
หรือไม่ก็มันอาจจะแบบคุย ดี ซี กับเพื่อนข้างในว่าแบบมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
มัน
มันกดแน่ๆแล้วมันคุยดีซีแน่ๆผมโดนมาแล้ว
มีอยู่แล้ว
ดีซีอยู่แล้วครับ
ถึงมันมีมันก็ชุบไม่ทันหรอก
แต่ว่าแจ้งไปได้นะถ้าคุยดีซีอะถ้าโดนลากเอออะความจริงอะนะ
หมอคนเดียว ไม่ก็ถึงบอกไง
ไม่คือหลักฐานเราก็ไม่มีอยู่ดีไง
คืออย่างนี้
ไม่ไม่ถ้าเสียงเขาหลุดไงคือก๊อปไปเลยแล้วก็เอาไปส่ง
ไม่ไม่
ผมทำมาแล้ว
ต้องคุยอย่างนี้ก่อนปลด limit อะต้องเล่นจากเล่นจากหัวใจเท่านั้นอะถึงจะเล่นได้ คือเราเล่นมันไม่มีกฎอยู่แล้วปลด limit อะเพราะฉะนั้นทุกคนแบบเล่นแบบคือมันต้องต้องใช้หัวใจเล่นอย่างเดียวต้องเล่นแบบเอาสนุกอะรับรองว่าปลด limit คือคือหนึ่งใน story ที่สนุกมาก แต่ถ้าเล่นแบบว่าไอ้เหี้ยกูเอาแต่ได้เปรียบอะไรเงี้ยไม่ยอมเสียอะไรสักอย่าง ก็เท่านั้นนะก็เป็นในไอ้เลื้อนคนหนึ่งที่อยู่ในเมือง
อืม
อยากเป็นแก๊งก็เป็นได้แค่กุ้ยอ่ะแค่นั้นแหละ
โอ้
แรงนะ
คมจัด
โดเนทโคตรแรง
โดเนทสิบบาทเอา
ไม่มีของลุงไม่มีคำบัฟแบบโอ้โหฝนตกอยากถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายปะ
ลุงโชว์ให้พวกนี้ดูไปแล้วเนี่ย ลุงปรับสุดอ่ะอย่างสวยบอกเลย ไม่ก็ถูกปะล่ะ อยากเป็นแก๊งแต่ถ้าถ้าทำตัวอย่างนั้นก็เป็นได้แค่คุยอ่ะใครก็เป็นได้ วันนี้มันมีคนพูดอยู่บอกว่าเฮ้ยเมืองนี้มันแบบเมือง story roleplay ไม่ใช่เหรอ คือถ้าเอาจริงๆอ่ะ ถ้าใช้คำว่า roleplay แค่มึงไปฆ่าคนตายโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยมันก็ผิดแล้ว
ใช่
roleplay ที่ไม่ใช่ roleplay ค่ะลุง
ใช่ใช่ที่มาแทงไอ้คนที่โปรเหล็กอยู่นะ
ใช่แบบเอาไม่ใช่นั่นกู โทษโทษโทษไม่ใช่กูคนแทงด้วยนะ กูคนสั่งด้วยนะ
ร้อย
โอ้ยไอทิศเอ้ยเดินอย่างนั้น
เพราะว่าถ้าจะเอาแบบโลร้อยจริงๆอ่ะมันไม่มีใครฆ่ากันมั่วซั่วขนาดนี้เลยนี่เอะอะแทง
มัน มันโลร้อยในเมืองแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วลุง
อืม
อ่า เมืองนี้มันแปดสิบหรือเปล่า
ไม่มันมันมีคุยกันในใน
ผมให้ห้าสิบเลย
ดีซีวันนี้ไง
ไม่ถึงด้วย
ไอ้ที่ประชุมเรื่องเรื่องเรื่องไอ้ที่อุ้ม
ที่เหลือเป็น
เออตำรวจอ่ะ
อืม
ก็บอกว่าเออผมก็เนี่ย เมืองนี้ก็เมือง story เมืองไม่รู้ใครคุยแต่ของแฟนทอมอะไร
อืม
ลุงจะเปิดไมค์สวนอยู่แล้วบอกว่ามันจะ roleplay ยังไงว่าพวกมึงแทงกันทุกวันลองนึกสภาพแบบ จังหวัดจังหวัดหนึ่งอ่ะเนี่ยโมโม่ก็เท่ากับจังหวัดจังหวัดหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
เออแล้วในจังหวัดนั้นอ่ะคนแม่งฆ่ากันทั้งวันอ่ะไอ้เหี้ยใครอยากอยู่ประเทศนั้นวะใครอยากไปอยู่จังหวัดนั้นวะ
อืม
ลงข่าวหน้าหนึ่งทุกวันอะตายเกลื่อน
จังหวัดผมก็ทุกวันเหมือนกันนะลุง
กาลา เออ
ทั้งวันเหมือนกันอะ
ตอนนั้นถ้าจะเอา roleplay จริงๆ มันก็ไม่มีใครฆ่ากันขนาดนั้น แต่มอนไม่อยู่วันนี้เกือบเปิด story ถามไม่ได้
ใช่ค่ะ
เจอเจอโจรกระจอกห้าบาทไป
เรียกเฉยๆเห็นลุงเรียกไง
โคตรหาโจรห้าบาทอะมัน
ทำไมอ่ะ
ผมว่า
ปล้นลุงเว้ยไอ้เหี้ยลงจากรถรถลบไปสัตว์
มันขายขำมากกว่า
โอ้มากันสี่คนอ่ะ เจอลุงวอบอกว่ามีเรื่องทีเดียวแม่งแยกกันไปขึ้นรถคนละคันคนละคัน แล้วขำเด็กขาดนะ ขำเด็กขาดอะตอนโดนถอยรถชนปุ๊บแม่งใส่ชุดเลย ใส่ชุดแกง หนีหมดเลยอะ
พี่แซลมอน
ซาร่าเหรอ
เอ้ยมาล่ามาล่า
ใช่แล้ว
ยังอยู่
โอ้โห
หัวสมองไม่ระเบิดแล้ว
น้องหัวหัวน่ารัก
หัวน่ารัก
น่ารัก
อ่ะวุ่นวายแล้วนี่ไงเริ่มแล้ว
ก็พักไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เพิ่งเข้า
ตกน้ำไปอีก
ไอ้หมาล่ามันอายุเท่าไหร่นะลุงเคยถามปะ
คิดถึงน้องสาว
ไม่ไอซีไอซี
ยี่สิบ
มาอดได้เล่นฟันน้ำนม
ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมเลยลูก
สิบเก้ายังไม่ได้เล่นเลยแล้วจะให้ยี่สิบ
และอาไปอยู่ข้างนอกวะ
เอาแจ้งบักแจ้งบักเอา
อาไปอยู่ข้างนอกเฉยเลย
เอากอดทะลุแมปเอา
ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมเลย
เอายังไม่ได้แจกกันเหรอ
ว่าพากันไปตีอาวุธแล้วก็ไปจีเหล็กแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้
แล้วหมวยอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็น
เอ้าหมวยอยู่เนี่ยเนี่ย
อ๋อโอเคขี่หลังใครอยู่นะ
ไอ้บัว
หลังบัวไง
อ๋อ
หลังน้องชายเนี่ย
ไม่ไม่เห็นตัวมันบังๆโอ้ภาพโคตรสวยอะเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เล่นเลยไหมเนี่ยจะได้ไม่ต้องค้างคาไง
เล่นอะไรอ่ะ
กิจกรรมฟันน้ำนมอ่ะ
สองคนเนี่ยนะ
สองคนเหรอ
สามอีกคนนึงอยู่ไหนไม่รู้
เออมันไปขายปูนอ่ะมันไปขายปูน
ให้ให้เล่นอะไรกันดีสามคน
นั่นน่ะสิคุณป้าบอกให้ดำน้ำอ่ะ
เออมอน
ฮะ
แฟชั่นลุงเอาไปใส่ในตู้
จักรยาน
อ๋อโอเคโอเค
มาม่า
เดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมแจกกัน
เดินอย่างแต๋วเลย
พี่มอน เด็กเด็กฟันน้ำนมไปขายปูน
เออตอนแรก
โคตรน่ากลัวเลย
กูตอนแรกคิดว่าสิบถุงไอชิบหายถุงเดียว
โอ้โห
เนี่ยวันนี้มันก็คุยกันถึงเรื่องของหายที่จะชดอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ใช่ไหมซอแฟชั่นบางมันมันคุยยากอะเรื่องแฟชั่นวันนี้มันมันมีคนเปิดประเด็นมาเรื่องแฟชั่น สมมติ
มันให้โดกันเยอะไป
ไม่ใช่ไม่ใช่คือถ้าแฟชั่นอะโอเคเข้าใจได้ที่ที่โดมาจากนายกใช่ไหมแต่เราจะรู้ได้ไงว่าแฟชั่นแต่ละอย่างเราซื้อมาจากนายกหรือซื้อมาจากประชาชน ถูกปะล่ะ
เช็คไม่ได้ไงก็เนี่ยแหละคือแบบมันบกพร่องไง
นั่นลุงถึงบอกไงว่าเวลาเราไปเล่น story อะก็คืออย่าใส่แฟชั่นไปเลยหายมาถ้าแบบมันเยอะเกินเขาก็ไม่รับผิดชอบให้เรา
ลงแต่ว่าหลับหลังบ้านมันเช็คได้นะ
มันมันก็เช็คเช็ค
แต่เขาไม่เช็คให้แค่นั้นเอง
อันที่โด ใช่แต่แต่อันที่มันไม่ได้โดไง สมมติแบบลุงอ่ะลุงเปิด story อะไปกันสิบคนนะแล้วมันเออหมดเลยสิบคน
ก็มันเช็คตามเวลาที่เออไงรู้ว่าของอะไรหายได้นะจริงๆอ่ะ
ใส่หมัดไฟกันทุกคนเงี้ยโอ้โหบางคนซื้อมาในเมืองอะ
เจ๊งเลย
ไม่เดี๋ยวนี่คือแบบลุงยกตัวอย่างให้ฟังไงว่า ถึงถึงไม่อยากให้ใส่แฟชั่นกันอันนี้คือใครเพื่อนใคร
ไอ้เติ้ลไง
แสน
ทำไม
ลุงผมถามจริงเล่น story ใครเขาจะใส่แฟชั่นเล่นเถอะ
หมัดกระต่าย มีเยอะแยะไป
มี
เขาว่า
เยอะเยอะเยอะ
เขาว่างอ่ะ
ใส่กันเล่นเยอะแยะไป
ผมผมไม่กล้าใส่เลยลุง
ไอ้เรื่องแฟร์มันต้องจริงๆมันต้องคุยกับนายกครับให้มันไม่หายเหมือนกุญแจรถ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ตังค์ไง
มันก็เหมือนก็หมุนเวียนของอ่ะก็คือได้เงินประเทศเรื่อยๆไง
ใครขี่คออยู่อะระวังนะโกโป
วะ
โกโปนะระวังนะ
ลุงเขาจะรู้ได้ไงว่าเราจะคุยอยู่ไง
แม่งรู้ทุกเรื่องดูดิอยู่ในประเทศหกคนอ่ะคิดว่ามันรู้ปะล่ะ
ลงมาก็ฟังด้วยนะ
เออ
เฮ้ย
อ๋อเขาเขาไม่ลงเขา
เฮ้ยตำรวจสี่
ขี่คอ
ตำรวจสี่ตำรวจสี่
อะไรพี่ไปจกปูนนะพี่คุยก่อนพี่มอนค่อยทัก
ไม่ไม่ได้คุยอะไรมากคุยเล่นเฉยๆเอา story story แฟ
จริงถ้าอยากจะให้เมืองนี้มันมันอ่ะมันต้องปรับระบบประเทศเยอะ
ไม่ต้องเดี๋ยวลุง
บัตรสไลด์อ่ะแทบไม่ต้องมีเลยจริงๆอ่ะไอ้บัตรสไลด์เนี่ย
ไปไหนมานี่
เดี๋ยวลุงขึ้นแก๊งแล้วเดี๋ยวลุงเปลี่ยนหมด
ควรสไลด์ได้อยู่แล้วเว้ย
ไม่ลุงปัญหาบางอย่างมันเป็นที่ระบบหลายๆอย่างนะสำหรับ
นั่นแหละเดี๋ยวลุงแก้ปัญหาให้เองตรงนั้น
งานอ่ะลุงเรื่องหน่อย
ตำรวจไม่มีเดี๋ยวเรายกแฟมไปเป็นตำรวจให้
เพราะวันนี้เรื่องแดกก็เสนอตำรวจไปแล้วมันประชุมมันใช่ปะล่ะก็ลุงก็ไปคุยให้แล้วก็คือไปเสนอให้แล้วเรื่องเรื่องแดกนั่นนี่คือใครกุจิเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนไหนลุง
นั่นไง
โอ้โหดูเดิน
คนหัวโล้นอ่ะนะ
ใช่ใช่เซตามะ
โอ้ย
เพื่อนผมเพื่อนผมมัน
เอาเหรอ
มันเพี้ยน
โนกุจิ
มันจะเป็นอะไรมันก็เป็น
กูอยากแทง
เดียวตกแล้ว
อยากแทงมาจากไหนวะคนทีมที่ไป
มันกวนตีนตั้งแต่มาแล้วมัน
เวลาหาจกปูนกัน
มันมาปั่นเนี่ยมันมาปั่นปูจาเนี่ยว่าขายปูน
กุกเบื่อแล้ววันเนี้ยผมไม่เอาแล้ว
เฮ้ยคุกคือบ้านหลังที่สองของ
ไม่เป็นไรลุงผมโดนวันหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงพอแล้ว
งั้นไปแล้วนะ
โหใจมันจะขาดนะคุณม่อนเนาะ
นักเลงกองปูนมันคนติดติดอะเสพติดนะ
เสพติดตำรวจสี่คน
ไม่รู้ว่ามันไม่มันไม่ได้อยากจกปูนหรอกแซลมอนอะมันอยากไปดมกลิ่นมากกว่า ไม่ใช่ว่าแบบไปเจอนั่งดมกลิ่นดมถุงปูนอยู่นะ
พี่ม่อน
มีความสุขดีนะ
ดุมดุมของปูนนะนะ
ทำเซียนว่าแบบจกปูนจกปูนหายไปทีสองสามชั่วโมงเปล่านั่งเจาะถุงปูนดม จบเลยนะและที่ตายตายอยู่ถูกกองไอ้ตึกปูนนี้ไม่ใช่แบบโดนแทงนะน็อก
ดมเกินขนาด
โดสโอเวอร์โดส
ใช่
เออดี
นั่นสินะ พี่มอนจกปูนได้ไหมพี่ตำรวจสาม
ไหมคะ
เออปล่อย
ไม่แตกแต่มันไม่แตกหรอกแต่มันกำลังจะรี
ไม่สามไม่สี่ไม่สาม
ไม่คือ กลัวมันไม่
นี่ไงจับเคสหนึ่งแล้วมันก็ออกเห็นปะ
เออ
เรียบร้อยงั้นประเทศประเทศกำลังดีรอเลย
ฮูดฮูด
มัน
เราใส่เสื้อฮูดอ่ะ
เลขอะไรนะลูกปู
สองสามเก้าจ้ะ
แพ้เลยอะไร
ไอแฮปเลขอะไรนะ
เดี๋ยวไป
เฮ้ยในนี้ก็มีนี่
เขาเขาแจ้งเลขมายังลุง
ไม่เลขเราแจ้งเอง
อ๋อ
อ๋อเออคุยเรื่องไอ้นี่ด้วยดีกว่ามัน เรื่องเงินแดง
เออ
พอดี พอดีลุงลุงไปล้วงความลับมาอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นความลับแบบเดียวที่เอด้าไปได้ยิน
อะไรอ่ะ
เออ เงินแดงที่ตำรวจรับมา
อืม
เขามาขายให้สภา
ไม่ได้เรียบร้อย น่าจะแตก
แล้วสภาทำอะไรต่อ
ขายเลทสาม
เชื่อเอง
เลท
สภาก็สภาก็ไปขายต่อเลทสิบ
ดีจริง
แล้วไอ้เงินแดงประเทศนี้มันหายไงขายยาปกติเหรอหรือว่าไง
ใช่ใช่แล้วก็ไปเกาะ
ไปเกาะ
ฮะ
ส่วนมากคนไปเกาะใช่ไหมผมว่า
ใช่
ใช่ครับ
จริงเหรอใคร อ่า
ก็ขายยาวันนี้ผมก็เกือบสี่สิบนาทีอ่ะกับเงินแดงพันเก้าอ่ะ
โอ้แค่นั้นเองเจ้าผม
เดี๋ยวกลับตลาดก่อนก็ได้
แต่ไอ้ไอ้ไอ้ที่สภาไปรับในในเรทถูกๆอันนี้เข้าใจได้ แต่ว่าการที่เอาไปขายนะไอ้นั่นยัง
มันไม่
ยังต้องหาเบาะแสต่อ
ไม่โอเคใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ต้องหาเบาะแสต่อแบบให้มันจับตัวได้จริงๆแบบหลักฐานคาตัวคามืออะไร มันมีตำรวจคนหนึ่งอ่ะผมขาวผมแบบแบบลุงอ่ะ เป็นตำรวจอยู่ชื่ออะไรไม่รู้อะ
ผมสีเดียวผมเหมือนกันเลยเหรอ
ที่ทรงเท่ๆปะที่ทรงเท่ๆอ่ะ
ไอ้เท่ทรงแบบลุงเนี่ยแสกกลาง มันมันประกาศขายประกาศรับบ่อยอยู่ ส่วนมากมันจะขายมากกว่ารับ
ซ้อนสามตำรวจจับนะลูกระวังด้วย
เจอซ้อนแปดนี่จะรู้สึก
มันปล่อยอุ้มไม่ได้ค่ะงง
ดีเลยครับ
พร้อมระเบิด
ประเทศจะแตกเหรอคะ
ไม่ได้แตกหรอกต้องแทงทีนึงแล้วถึงจะหลุด อ่ะ นั่นไงกูว่าแล้วหลานกู
ก็แทงจริงซะด้วย
แล้วคือมันแทงไอ้คนไอ้คนอุ้มเรียบร้อย ไอ้คนโดนอุ้มว่าบั๊กติดเสาอยู่นั่นอ่ะ
สวยอย่าอย่าตายแล้ว ไม่ไม่
ตำรวจครับตรงนี้
ตำรวจห้า
มีคนแทงกันครับ
ตำรวจห้า
ตำรวจห้า
ไม่รู้
ขายยาปะล่ะ
ไปปะล่ะขายยาหมด
วิ่งครึ่งชั่วโมงเลยอะเอาจริงปะ
คน ไม่รู้ดา
บัวเองบักเองต้องโตโมอ่ะ
โอเซ
ตำรวจมาทำอะไร
ตำรวจมาไหมใครจกไฟเนี่ย
โนโนโนไปแล้ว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 
จกไฟแน่
อ๋อแต่มันไม่มีเคสมันมาไล่เคสสายไฟไปว่ามันไม่มีเคส
เหลือสี่กะ
บึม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  ไม่ใช่โคเคนพอ กดได้ปะวะ ไม่กดได้ ตำรวจสี่ก็ขายยาได้นี่กดอยู่
พี่ชายครับ
วันที่ลุงพูด
พี่ชายครับขอถามหน่อยครับ
อะไรลุง
พี่ชายชื่อ
มาต้ออะไรกันอยู่สองมาต้ออะไรกันอยู่สองคน
เปล่าครับผมผมถามเขาว่าวันนี้ไปไหนมาบ้างครับ
อ๋อ
เพิ่งได้เจอหน้ากันครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่กวนก็ได้
ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
นี่มันไปไหนต่อนะ
ไม่รู้ว่าถ้ามีตำรวจอยู่ก็คงจะขายยาแต่ลุงมันชวนคุยอยู่อะ
นะ
ครบแล้ว
อ้าว
ใครอ่ะสี่คน
มองไม่เห็นแฟน
ไหนไหนลองเรียกชื่อผมเรียกผมชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออะไรนะ
ชื่อเอดา
แซลมอนค่ะ
อะไรนะครับ
เอดา
อีต้า
เอด้า
เหรียญยูขายน้องไหมอ่ะ
ผมผมชื่อแซลมอนนะ
เดี๋ยวอาจจะตีอะไรวะเดงเกอร์ไงมันต้องใช้อ่ะ
โอเคครับ
ครับใช่ครับผมชื่อแซลมอนครับ
แซลมอนบ้าบออะไรแซลมอนอยู่นี่
เดขาด
ผมชื่อแซลมอนครับ
ใช่ครับผมชื่อเดขาดครับ
ผมชื่อลุงแสนครับ
ลุงแสนครับลุงแสนว่าไปตังค์ให้ผมสักพันนะครับ
อยู่นู่นลุงแสนข้างหลังอยู่ข้างหลังนู่น
อ๋อ
ผม
สวัสดีครับ
Yeah. Everybody know.